ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหาย ลายท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล ว่าใครบางคน ที่ไม่อยากพบและเจอ คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวเราเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขา ดีหรือเปล่า มีฉันใน เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่องราวยังคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว
โอเคนะครับ คันนี้จากปราจีนนะครับ เป็น dmax 4ประตูโหเสียงสะอาดสะอ้านขนาดนี้ แน่นอนนะครับ สำนัก ks sound อย่างแน่นอนหลับตาฟังก็รู้นะครับ เปิดจากนะครับ นี่เลย Samsung นะครับ ผ่านโหมดบลูทูธนะครับ LDAC นี่เลยครับ iFi Zenbu V1 นะครับ รายละเอียดเสียงดีมาตั้งแต่ต้นทางนะครับ Hi-Res 5 Hz ไปจน10 Hz ไปจนถึง 40,000 Hz คุณภาพเสียงแบบเข้มข้นนะครับ ส่งผ่านสัญญาณมอเตอร์นะครับ ไปให้กับตัว นะครับ pre นะครับ เป็นของ Exart นะครับ Less Limited ส่งต่อสัญญาณไปให้กับ Power Amp ทั้งหมด 2 ตัว ฝั่งนู้นขับเสียงกลางนะครับ 120.4 ฝั่งนี้ขับ sub 1,500.1 นะครับผม อันนี้ใส่พัดลมไปแบบจัดเต็มเลยนะครับ เอาไว้ซัดกันยาวๆ อากาศร้อนๆในแอมไม่กลัวเลยล่ะนะครับ ระบบไฟก็ดีนะครับ คันนี้เต็มเดี๋ยวพาไปดูนะครับ 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ ตู้บางๆนะครับ Exart เป็นรุ่น 12 นิ้ว Limited Edition นะครับผมประดับด้วยโลโก้สวยๆ นะครับ นี่เลยครับระบบไฟนะครับเป็นใส่ capa ด้วยครับแม็กเวล นะครับ แล้วก็หน้ารถ เป็น switching KS Sound นะครับ ถ้าใช้ไฟบ้านผมแนะนำเลือกใช้ switching ดีๆกันนะครับตำราแบบว่าโอ้โหซื้อตามอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่ง2-3 พันบาทหลับกันมาเยอะนะครับ วัตต์แอมไม่เต็มนะครับ ตัวก็จึงเดียวนะครับ ดูในรูปตัวเหมือนใหญ่มาจริง ๆ มาอยู่แค่เนี้ย นะครับกำลังวัตต์ที่ให้มามันเป็นวัตต์ peak นะครับ ซึ่งวัตต์ไม่แท้ ทำให้เวลาเราเปิดเพลงปกติ หรือว่ากระแทกพวกนี้ครับ มัน กำลังมันไม่พอพอมันไม่พอครับ ปัญหาเกิดนะครับ ไฟตกไฟไม่พอพา เพราะว่าแอมพังเพราะแอมไหม้ดอกไหม้ ไว้เบียดไว้พังซ่อมกันแต่ของนะครับ แล้วเล่นเล่นเล่นไปบางทีจับรถโอ้โหช็อตสะดุ้งเลยครับ บางคนนี่ช็อตหงายท้องเลยครับ switching ราคาถูกระวังให้ดี นะครับ อันนี้แบตเตอรี่บอสนะครับฟิลอย่างดีเลย แล้วก็เป็นตู้หลังเบาะเนี่ยครับ บางนิดเดียว switching ของเราเนี่ยโอ้โหครับใช้งานอุ่นใจนะครับ ปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โห หาถูกสุดถูกสุด รู้เรื่องเลยครับ ชีวิต เราเนี่ย พลาดได้ครั้งเดียวนะครับ การใช้ไฟใช้อะไรพวกเนี้ย นะครับ ระวังให้ดีเลยนะ เล่นของดีๆกันดีกว่าไหมแพงกว่ากันนิด แต่ระยะยาวๆ เรามองภาพกันยาวๆนะครับ ใช้กัน หลายๆ ปี 2 ปี 3 ปี 4 5 6 7 8 ปี ถ้าท่านใช้ switching ดีๆ ท่านก็ใช้ไปยาวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใช้ switching ถูกๆระยะเวลาที่ท่านใช้อ่ะวันหนึ่งมันก็ต้องพัง นะครับ แต่เวลาพังเนี่ยมันไม่ได้พังแค่ตัวมัน มันก็จะมีไฟรั่วไฟช็อตเข้ามาในระบบของท่านวันใดวันหนึ่งอ่ะ นะครับ ท่านก็จะโดน switching ช็อตกระตุก นะครับ ให้รู้สึกแบบ หวัดเสียวหวัดเสียววันสักวันนะครับเราก็จะพาให้ระบบ เครื่องเสียงของท่านระบบไฟหน้าจอคอม ระบบสมองคอมรถหน้าปรุงไฟหน้าปรุงหน้าปัดอะไรพวกนี้เรียบร้อยครับ ไฟทั้งระบบถ้าไฟมันมาเกิน นะครับ หรือไฟมันไม่เรียบ รถท่านราคาคันหลายแสนบางคันคันเป็นล้านนะครับ อย่าเสี่ยงเลยนะครับทำอะไรทำให้มันดีๆดีกว่า นะครับลำโพงเป็นของ X ศาสตร์ทั้งหมดเลย ตู้หลังเบาะบางๆนั่งสบาย ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม